ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับ เมื่อวานนี้มีกิจกรรม Go Fest นะครับเบอร์ลินนะ ทีมลาวาหลอมละลายนะครับแหมก็เป็นให้เราจับเนี่ยนะครับ เจ้าโปเกมอนธาตุไฟทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับผม พบกับโปเกมอนเหล่านี้ในธรรมชาติในช่วง Go Festival ที่เบอร์ลินได้เลยนะครับผมจับให้หมดครับเจ้าอูฐไฟนะครับดารุมะกะนะครับ เจ้าหอยไฟนะครับผมแมกมานะแล้วก็ เซนิกาเมะนะครับ เรียกชื่อถูกไหมวะ ฮิโตคังเงะครับขอโทษทีนะฮิโตคังเงะนะครับผมแล้วก็เจ้า หมานะครับฮอนดูมเนี่ยนะครับท่านร่างหนึ่งเนี่ยอ้าวเจอ ร่างหนึ่งนะครับมันชื่ออะไรวะผมลืมชื่อนะครับเดวิลเหรอ โอ้โหเอาละครับได้ฮิโตคังเงะก่อนเลยนะครับผม629เอาโยนไปไหนครับ629 <laughs> ถ้า จับเจ้าคำท้านักสะสมพวกนี้เสร็จนะครับก็น่าจะได้ จับนะครับโปเกมอนภูมิภาคนะครับผม ที่เกิดเฉพาะนะครับ บางทวีปนะ เจ้าตัวนี้น่าจะเป็น เจ้าลิงนะ ลิงตัวสีแดงๆนะครับหรือเปล่าหรือสีส้มๆไม่รู้นะครับผมที่บ้านเราเนี่ยนะครับจะเป็นเจ้าลิงเขียวนะครับ เจ้าลิงเขียวนะมันชื่ออะไรแล้วผมก็ลืมชื่อนะครับ โอ้โห แล้วมีอะไรให้จับไม่มีแล้วเหลืออีก2ตัวนะครับเหลือเจ้า เอเลบูเอ้ยไม่ใช่เอเลบูสิครับแมกมาเนี่ยนะครับกับเจ้าเนี่ยนะครับเดวิลเนี่ยนะ โอ้ ก็ต้องรอเขาเกิดนะครับถึงจะได้เปิดให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ว่าได้ตัวอะไรกันแน่นะครับผม จับ โปเกมอนไปพังๆก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวลองไปเปิดกล่องที่มันค้างๆอยู่ว่าพอจะมีเจ้า ตัวพวกนี้อยู่หรือเปล่านะแต่ไม่น่าจะมีครับ ไม่น่าจะมีนะ ตอนนี้อยู่กับผมใน ID สีเหลืองนะครับ ID รองอีก1 ID นะครับผม อ้าว เค้กคิงครับกลับมาแล้วครับ เจ้ากอริลล่า ไม่มี quest อะไรเสร็จเรียบร้อยเลยครับผมก็เหลืออีก2ตัวนะครับ ในกิจกรรมจับเจ้า ทีมลาวาหลอมละลายเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าจับได้ครบเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวมาบันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมต่อนะครับเหลืออีก2ตัวนะเดี๋ยวค่อยไปต่อกันนะครับผม เอาละครับก็ข้ามมาอีกวันเลยนะครับผม <laughs> รวบรวมคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ quest ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า quest แบบจำกัดเวลานะครับผมนี่ครับ Go Festival Berlin ทีมลาวาหลอมละลายนะครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับโปเกมอนธาตุไฟทั้งหมดนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวพิเศษของทวีปเนี่ยนะครับผม IV สวยหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยมา โอ้โหอย่างเท่ครับ บาอปปุเหรอครับ แหมเจ้าลิงทวีปนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่า candy เนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ขออนุญาตใช้สับปะรดเลยละกันนะครับเพื่อสะสม candy ก่อนโดนตบไปหนึ่งทีครับโอเคครับ quest แบบไม่ จำกัดเวลาจำกัดเวลาครับ quest แบบจำกัดเวลานะครับ Go Festival Berlin นั่นเองนะครับผม <laughs> นะ Go Fest Berlin นะพูดง่ายๆนะครับผมนี่ครับอีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex นะครับสำหรับ ID นี้ ID สีเหลืองนะครับ ID อื่นก็ทยอยจับกันเพื่อที่จะเอาเจ้าบาอปปุตัวนี้นะครับโอ้โห 408 ครับ IV เกือบร้อยครับผม97นะครับผมมา 97.7777 นะ <laughs> ใน ID สีเหลืองครับผมบาอปปุนะครับ400กับอีก8นะครับผมเอาละครับ ก็ต้องใช้หินนะครับผม หินในการวิวัฒนาการร่างนะครับผมแล้วก็ ใช้อีก50 candy นะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับวิวัฒนาการร่างให้เพื่อนๆรับชมเลยละกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า rare candy ของเรามีเยอะหรือเปล่ามี13ลูกนะครับผมก็วิวัฒนาการไม่ได้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูในนะครับID อื่นๆแล้วกันนะครับผมโอเคครับ เอาละครับผมจนแล้วจนรอดครับข้ามมาถึงวันนี้วัน อังคารแล้วนะครับผมกิจกรรม quest นะครับผม เบอร์ลิน Go Fest นะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปนะครับผมจับนะครับเจ้าลิง <laughs> อัมบาปุไอบาอัปปุเนี่ยนะครับได้แค่2 ID นะก็คือ ID หลัก ID นี้นะครับผมดู IV ซะก่อนครับโอ้โหดูสิครับ แล้วก็ ID สีเหลืองนะครับผมที่ได้เกือบร้อยเลยนะครับผมตัวนั้น408นะครับ ก็วิวัฒนาการร่างตัวนั้นไม่ได้ครับมาวิวัฒนาการร่างตัวนี้ให้ดูครับมีลูกอม อะบาปุบาอปุนะครับอะบาปุ <laughs> บาอปุนะครับโอ้โห บาอาปาปุ <laughs> อยู่แค่6เองนะครับผมก็จะมาวิวัฒนาการร่างนะครับเจ้าบาอปุเนี่ยนะครับ ใน ID หลักให้เพื่อนรับชมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหา Rare Candy ก่อนนะครับผม Rare Candy มีอยู่ 510 นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปจนถึง 50 เลยนะครับ เพื่อวิวัฒนาการร่างเจ้าลิงไฟตัวนี้ให้ได้นะครับผม โอเคครับ เพิ่มอีก 44 ลูกเลยนะครับ โอเค นะเราไปดูกันนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวมันจะมีให้จับกันเกินกาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า quest น่าจะใกล้มาแล้วนะครับผมจบที่เบอร์ลินแล้วก็น่าจะมาไทยนะครับผมอ้าวจบแล้ว <laughs> เพิ่มเต็มแล้วโอ้โห เอาครับบาอาปูครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับตัดต่อมาให้ 3 วันเลยวันที่เริ่มกิจกรรมนะครับแล้วก็วันถัดมานะครับรวมมาถึงวันนี้ที่กิจกรรมหมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับวันอังคาร ที่ 5 แล้วนะครับผมวันนี้กรกฎาคมนะครับ389วิวัฒนาการโดยใช้หินนะครับผม วิวัฒนาการร่างหินอินชูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมจาก389จะเป็น978ไปเปิดโปเกเด็กซ์ใหม่กันดีกว่าครับผมไปครับอีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์ครับผมเจ้าบาอัปปุนะครับ <laughs> บาอปปุนะจะชื่อว่าอะไรครับในร่าง2ครับมาดูกันครับ แล้วถ้าจะสวยขนาดไหนอู้น่ารักนะครับผมถ้ามันกวนๆดีนะบาอกกี้นะครับผม <laughs> บาอปปุอปปุบาอปปุเป็นบาอกกี้นะมันต้องอ่านว่าอกเนาะ นะครับบาอกกี้นะครับผมเป็นท่ามืดกับท่าไฟนะครับกัดติดกับพ่นไฟนะครับก็ไม่น่าจะเหมาะในการ PVP สักเท่าไหร่นะครับก็เปิด Dex นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับณเวลานี้นะครับผม ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวรวบรวมมาให้นะครับทั้งหมด3วันนะครับใน2 ID นะครับ ID สีเหลืองที่จับมาได้ตัวดีพอสมควรครับแต่ว่ามาวิวัฒนาการร่างให้ดูใน ID สีแดงนี้นะครับผมเพราะว่าเรามี Rare Candy นะครับเยอะนะครับผม Rare Candy ก็คือลูกอมประหลาดเนี่ยนะครับผมในภาษาไทยนะครับนี่ครับเยอะพอสมควรก็สามารถใช้วิวัฒนาการร่าง ตัวที่มันหา candy น้อยๆนะหา candy ยากนะนะครับเพื่อนๆนะครับก็ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอถัดไปกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนครับกับเจ้าบาอกกี้ตัวนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ